สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำซั่วกากหมูนะคะ ใส่แตงใส่ขนมจีนนะคะ ใส่กากหมูนะคะ พี่น้อง กับบรรยากาศในบ้านนะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้เต้าหู้ก็ได้จิ้งหรีดนำค่ะพี่น้อง คั่วจิ้งหรีดนะคะ เบิ่งนะ มีแต่โตไข่ๆ พี่น้อง มีโตไข่พี่น้อง ผักของเฮาก็จะมีแต่ผักเลดโอ๊กนะคะ มื้อนี้นะคะ พี่น้อง ยับเข้าก่อนค่ะพี่น้อง มาๆ ค่ะ มาแซ่บๆ คำใหญ่นำเต้าหู้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินในบ้านแสงก็อาจจะบ่ได้นิดนึงนะคะ พี่น้องค่ะ เต้าหู้มาฮอดบ้านค่ำนะคะ พี่น้อง ฟ้าวตำนะคะ อยาก <laughs> เต้าหู้ตำเผ็ดเผ็ดมื้อนี้พี่น้อง หว่านใส่แก้มอะไรดีเนาะ หว่านจิ้งหรีดลงไป อันนี้จะเป็นกากหมูนะคะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเลยเด้อ เผ็ดเดือด อยู่กรุงเทพฯฮ้อนๆ ค่ะมื้อนี้ ยุงหลายหลายนำพี่น้องค่ะ ซั่วข้าวปุ้นกันนัวค่ะ มีตัวไข่พี่น้อง คือจั่งว่าซั่วหลายอยู่ เข้ากันคักพี่น้อง คั่วจิ้งหรีด ตำซั่ว ตำซั่วกากหมู เข้ากันคัก คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง กรอบจนนั่นหวั่นไหว กากหมูเพิ่นก็ได้ จิ้งหรีดคั่วใส่ใบเตยนะคะพี่น้อง แซ่บจ้ะ เผ็ดคักเผ็ดแน่ ว่ามันตำซั่วหลายอยู่พี่น้องเอ้ย กุ้ย 2 บาท เนื้อกินแซ่บเลยมื้อนี้ ตอนแรกเราจะกินอยู่ข้างนอกพี่น้อง แสงมืด แสงบ่ถึงเลยมืดเลยค่ะพี่น้อง ตอนแรกเต้าหู้กะเทอยู่ข้างนอกกันล่ะ <laughs> ไปเอามาได้ยกเข้ามาข้างใน <laughs> มาฮอดบ้านค่ำนะคะ แซ่บคักแซ่บนะ ตำแซ่บ คั่วจิ้งหรีด กินบ่ง่าย โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวดก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้นหัวเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ